ใครเป็นเหมือนกันบ้างคะ พี่เป็นคนหนึ่งแหละที่มองหาอาชีพเสริมมาตลอด เพราะว่าเราอยากจะมีรายได้เพิ่ม มาช่วยเหลือครอบครัวก็ดี เพราะค่าใช้จ่ายมันเยอะ แต่เราก็ไม่มีเวลาทำอะไรเองทั้งหมด ถ้าเราจะทำแบรนด์เองนะ ตัวเองต้องทำเองทั้งหมด พี่ว่ามันไม่สะดวกสำหรับพี่ พี่ก็เลยมองหาว่าจะสามารถทำธุรกิจอะไรที่ทำได้ง่าย ๆ เคยลงทุนทำออนไลน์ไปแล้ว เจอปัญหาไม่มีคนแนะนำวิธีการให้เราทำงานได้จริงๆ เปิดบิลไปแล้วเหมือนโดนเท ไม่รู้จะไปถามใคร ไม่มีบริการหลังการขายเลย บางทีก่อนลงทุนก็พูดอีกอย่างหนึ่ง พอเข้าไปแล้วก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่วันนี้พี่มาเจอแล้ว ที่ที่มีสินค้าที่ดี แล้วก็มีสินค้าที่เยอะมากหลากหลาย ราคาก็เป็นมิตร มีทั้งวิธีคิดแล้วก็วิธีการให้กับเราด้วย มีทีมงาน support ที่บริการหลังการขายอ่ะดีมากๆ ที่นี่เป็นเหมือนโรงเรียนสอนธุรกิจออนไลน์เลยค่ะ พี่เข้ามาแล้ว พี่ได้เข้าไปเรียนคอร์สสร้างอาชีพกับ วีพลัส หลักสูตรเขาสามารถเปลี่ยนคนธรรมดาให้เป็นนักขายมือทอง เป็นนักธุรกิจออนไลน์มืออาชีพได้เลย ก็ขอขอบคุณ วีพลัส นะคะ พี่เรียนสนุกมากค่ะ และใครๆก็บอกว่าพี่พัฒนาขึ้นเยอะมากเลย และวันนี้พี่เข้ามามีรายได้จากธุรกิจแล้วนะคะ นี่ค่ะ อาจจะยังไม่เยอะหรอกนะคะ แต่เป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับพี่มากค่ะ เพื่อนๆพี่น้องที่สนใจอยากจะสร้างธุรกิจออนไลน์ของตัวเอง แบบง่ายๆ แบบพี่ทักมาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำแนะนำค่ะ ที่นี่นะคะ เขาให้เข้ากลุ่มเรียนศึกษาก่อนลงทุนค่ะ